สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมหน่องสายสองนะครับ แล้วก็น้องชายนะครับช่องแดดมัมนะครับ
ฮะ
วันนี้เราอยู่กันที่เซียร์รังสิต
ฮะ ใช่เซียร์รังสิต
นัดมาทำอะไร
ชั้น B นะเห็นพี่หน่องบอกว่าอะไรนะอยากจะให้ถามเรื่องรถไฟฟ้าหนุ่มมาหลายทีแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
เจอรถไฟฟ้าที่ไหน
เออ
อยากจะให้พามาดูหน่อย
อ๋อ
เคยไปดูจักรยานจากญี่ปุ่นที่แลนไบค์ก็ไปลองปั่นก็มาแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้จะมีรถไฟฟ้าอีกประเภทหนึ่งก็คือรถไฟฟ้าของจีน
อืม อืม
ประมาณว่าของจีนอ่ะแต่เป็นรถไฟฟ้าอเนกประสงค์
อืม
แต่ก่อน
โอ้โห
เขาใช้ว่า by คอมโก้
อ่าอ่าอ่า
by คอมโก้
อ่า
รถไฟฟ้านู่นน่ะคอมโก้
อ่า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 
by คอมโก้เซียร์รังสิต
อ่าคอมโก้คอมโก้อ่า
ตอนหลังๆเนี่ยคนไม่รู้จักคอมโก้
อ่า
คนรู้จักเจนุช
อ๋อ
เลยกลายเป็นเจนุชเนี่ยเห็นไหมเลยก็รถไฟฟ้า by เจ๊นุชซะเลยเพราะว่าสวัสดีครับเจนุชนี่อันนี้เจนุชอันนี้พี่ชายครับ
อ่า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  อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้มันมีที่ rack ใส่ของด้วย
ใช่
เป็นรถอะไรนี่รถ
จะเรียกว่าเป็นรถจักรยานส่งของดีกว่าไหม เพราะว่าอะไรตัวเนี้ยขุมพลังเขา1,200
คือ
วัตต์เลยนะ
ฮะ
1,200 วัตต์เลยนะเนี่ย รับน้ำหนักได้เท่าไหร่300 โลเลยนะ
โอ้โห
ชิวๆเลยนะ
ทำมาเพื่อส่งของโดยเฉพาะ
ใช่ สำออกแบบมาสำหรับผู้ส่งของ
อันนี้เน้นส่งของเลย โอ้โหอย่างนี้
เนี่ย นุชเอาออกมาให้ดูนะชัด
คนที่เขาอะไรนะ ส่งของนี่
ๆอ่ะ เรียกว่า ลูกค้าจะไปขายของก็ได้ ไม่ใช่ส่งอย่างเดียว อย่าลืมว่า
ขายผักขายอะไรก็ได้ร้านขาย่
ใช ตามหมู่บ้านตามหมู่บ้าน
ร้านขายอาหารร้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือขายลอตเตอรี่ก็ได้นะอ้าวแล้วแต่เลยนะ
นะเอาที่ชอบเลยโอ้โห
อ่ะสรุปเลยนะคะ
ฮะ
รถคันนี้นะคะ เน้น ส่งของก็ได้
รับน้ำหนักเยอะ
ขายของก็ได้ เพราะอะไรนี่ตะกร้าเอาไปเลยจะขายอะไรอ่ะ
อันนี้คือ ติดให้เลยใช่ไหม
ใช่มันติดมาเลยจากโรงงานค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ขุมพลังเขา1,200 วัตต์
1,200วัตต์
แบตเตอรี่5ก้อนเลยนะคะ 5ก้อน
5 ก้อน วิ่
20 แอมป์5ก้อน
งได้
ไปได้ประมาณ60 โล
60 โล
ต่อ 1ชาร์จ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะ
รับน้ำหนัก300 โล
300
ใช่ค่ะ เนี่ย
โอ้มันจะเยอะขนาดนี้
ลูกค้านุชมีสั่งไปหลายคันแล้วนะคะ ก็คือเน้นเอาไปขายของและส่งของโดยตรง
ฮะ อืม
เนี่ยสีก็จะมีสีน้ำสีฟ้า
คือเน้น ฮะ
สีแดงและสีดำ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ 18,900
18,000 เอง
ค่ะ
คุ้มมาก
ส่งให้ฟรีส่งให้ฟรีนะ
หมายถึงว่าส่งต่างจังหวัดเจ้านี้ส่งให้เลย
ไม่ค่ะกรุงเทพและปริมณฑล
ต่างจังหวัดมีค่าส่งนิดหน่อย
ถ้าไกลออกไปก็บวก 1,000 บาทนะคะ เป็นเก็บเงินปลายทาง
กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี
ใช่
คุณจะเอาไปส่งของส่งอะไรได้หมดเลยส่งผักบรรทุกอะไรได้หมดเลยตลาด่โอ้สุดยอด
ใช่ ใช่ ใช จะเน้นส่งหรือเน้นขาย ถ้าเราเป็นแม่ค้าพ่อค้าเราก็เอาไปขายตามหมู่บ้านได้เลยเนี่ย
ฮะ
ใส่ของไปขายได้เลย เพราะว่ามันออกแบบมาให้เป็นแบบนั้นโดยตรง
โอ้โห อืม
รถรุ่นนี้นะคะ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะรุ่นนี้แต่ก่อนไม่มีนะเพิ่งเคยเห็น
ไม่มี
ปกติ
1,200 วัตต์
ปกติถ้าเห็นส่งของผมจะเห็น
ลูกค้าบางคนถามว่าเรียกรุ่นอะไรนี่รุ่น A 2000นะคะ
อย่างนู้น
A
ใช่ไหม A 2000ปกติจะเห็นแต่รถบรรทุกสามล้อบรรทุกงี้เนาะเดี๋ยวนี้มีสองล้อขนของกันแล้วเหรอเนี่ย
2000 ใช่มีขนของแล้วบางคนแบบไม่อยากได้เป็น3
แล้วดูดิต
ล้ออยากได้เป็น2 ล้อิ
ดตะแกรงให้อย่างดีเลยอ่ะ
เรียบร้อยเลยค่ะตะกร้าก็อย่างใหญ่แข็งแรงด้วยนะคะเนี่ยอย่างหนาเลย
เออ โอ้โห 10,000กว่าบาทเองนะฮะไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องอะไรชาร์จใช้ได้เลย
นี่ก็หนาแน่นเลย ใช่ มีลูกค้าถามมามีสีอะไรบ้างนี่ก็มีฟ้าแดงดำค่ะฟ้าแดงดำ
โอ้โหหลายสีนะตอนนี้มีรุ่นเดียวใช่ไหมที่ขนของอย่างนี้
ใช่ค่ะถ้าเป็นแบบว่าเน้นขนของเน้นที่แบบออกแบบมาเพื่อ
อืม
ขนและขาย
โอ้300 โลเลยนะเนี่ย
ขนและขาย
บรรทุกกันโหดมากเลยนะ บรรทุกแทบจะเท่ากับรถสามล้อเลยนะ
อ๋อ แล้วยางเขาก็ใหญ่นะนี่ยางเบิ่มเลยนะคะ
อ๋อนี่แหละ
ยางใหญ่กว่ารถจักรยานธรรมดาค่ะเนี่ย
ใหญ่กว่าพวกนู้นใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่เนี่ย ใหญ่เลย แก้มหน้ายางเขาใหญ่มากถ้าพี่หยงดูด้านหน้า
แสดงว่าเขาเน้นขนของ อันนี้คือทั่วไปหรือเปล่า
ใช่มากถ้าอยากรู้ว่ายางใหญ่ไหมนี่ไง
ฮะ
เราเทียบหน้ายางกันให้ดู
อ๋อเนี่ย นี่นะ
นี่ มาดูหน้ายางดูเห็นไหม
นี่ใช่ไหมเออยางเขาใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่แล้วก็มาดูหน้ายางฝั่งนี้
มีหน้ามันถึงรองรับน้ำหนักได้เยอะ โอ้โห
เนี่ยหน้ายางเขาใหญ่กว่ากันเยอะอ้วนกว่ากันค่ะ
ฮะ
อ้วนและใหญ่
ดิสเบรกด้วยนะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวนี้ทำซะขนาดนี้ สำหรับคนทำธุรกิจเลยเนาะ
ใช่
แล้วนี่เดี๋ยวนี้สองล้อก็มีหลังคากันแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
ป๊าด นี่อันนี้คือหลังคาติดเสริม
เป็นหลังคาเสริม
ใช่ไหมฮะ เออเนาะ
นี่เป็นหลังคาเสริมเผื่อลูกค้าแบบ
โอ้สามล้อก็มีเสริม
อยากไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สองล้อเสริมหลังคาให้แล้ว
ใช่ค่ะใช่
โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะเจนุชเนี่ยตอนเนี้ยอะไรที่
สองล้อที่อยากนำเสนออีกตัวหนึ่งจะเป็นสองล้อจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
อ่า ไป ไหนฮะไปดู
เนี่ยค่ะด้านนี้
ไปดูกัน เอานี่ด้วยป่ะเนี่ย
อันนี้ของแปลกค่ะ
<laughs> อ่ะ นี่เหมือนกับ ไอ้มดแดงเลยนะ
ตัวนี้เป็นจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
อ่า
ตัวนี้เป็นจักรยานแบตเตอรี่ลิเธียม
ไอ้คล้ายๆกับเมื่อกี้เปล่า
ไม่ เน้นแบตเตอรี่ลิเธียมเน้นหิ้วขึ้นไปชาร์จบนหอพัก รถจักรยานรถแต่ละคันเขาก็จะมีความพิเศษของเขาเนาะอย่างคันตะกี้
อ่าฮะ บรรทุก
เน้นขายของและส่งของ
อ่า บรรทุกนะ
เน้นขนและขาย
ขนและขาย
ขนและขายแต่ตัวนี้เน้นขึ้นไปชาร์จบนหอพักอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดนุชเอาให้ดู
ยกตัวอย่างนี้ขึ้นไปชาร์จในหอพักนะคะ
นี่นะ
ตัวนี้ดีกว่าเรามาดูตัวนี้เพราะว่าตัวนี้กุญแจคาไว้แล้ว นี่ค่ะนี่ ตัวนี้ลูกค้าสามารถถอดแบตขึ้นไปชาร์จบนหอพักได้เลย
อ๋อเนี่ยลิเธียมใช่ไหมฮะ
สมมติใครมีลูกที่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วทีนี้ ต้องเอาคือไม่มีที่ชาร์จน้องๆเขาไม่มีที่ชาร์จกันนี่ค่ะนี่น้องเขาสามารถยกขึ้นไปชาร์จบนหอพักได้เลยนะคะ
ไปจอดไปที่หอเนาะ โอ้ นี่
ความพิเศษของแบตรุ่นนี้
แล้วก็เอารถจอดไว้ข้างล่าง
ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
หนักไหม
ตัวนี้ ลิเธียมของแท้เลย
เออโอเคนะ
จากโรงงานค่ะลิเธียมของแท้จากโรงงานเลยนะคะ
โอ้โหเนี่ยฮะลิเธียมไอออนนะ
ใช่ค่ะลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ตัวนี้ 48 โวลต์ 14 แอมป์นะคะ สามารถวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ สามารถวิ่งได้เกือบ 50 กิโลต่อ 1 ชาร์จเลยนะคะ
โอ้โห
50 กิโลต่อ 1 ชาร์จ เหมาะสำหรับน้องๆนักศึกษาหรือคนที่อยู่คอนโด
นักศึกษา
อ่า
ใช่ หรือคนที่อยู่คอนโดนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน้าจอกันนะคะ
เสียบง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยค่ะ
แค่นี้เอง
เนี่ยค่ะ เสียบ
อ๋อ
เวลาใช้เราก็ขึ้นไปชาร์จบนหอเนาะ เวลานั้นเราก็เสียบเข้าแค่นี้เอง
โอ้ แล้วตอนไปถึงหอก็ใช้ไฟปกติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
มีอะแดปเตอร์ของร้านไปแล้วก็เสียบปกติเลย
ใช่ ใช่เสียบแค่นี้เองเนี่ยเข้าแล้วเรียบร้อย
โอ้ แล้วก็ล็อกนี้อย่างดีเลย
ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝานี่ แล้วเราก็ล็อกได้
อ่า
แล้วทีนี้เราก็
โอ้โหหน้าจอสวย
โอ้เป็นไงล่ะ
หน้าจอสวยเห็นไหม
อันนี้คือน้ำมันเหรอเนี่ย
<laughs> อันนี้เป็นระดับแบตค่ะ
<laughs> อุ๊ย
ตัวนี้นะคะ นี่สมมุติเราจะออกตัวเราก็กด P ทีหนึ่งกด park ก่อนนะคะ แล้วนี่เราก็บีบเนี่ย
หมุนแล้ว
ค่ะ
อืม โอ้
ตัวนี้เป็น จักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ ลูกค้าที่ถามหาจักรยานไฟฟ้าแบตเตอรี่ลิเธียม นุชนำเสนอเป็น2รุ่นนี้เลยนะคะ S10 กับ S11 นะคะ S10 กับ S11 แต่ S10 เอาง่ายๆ S10 กับ S11 เนี่ยค่ะสองรุ่นนี้ แต่รุ่นเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการไขกุญแจง่ายๆสะดวก
อ่า
ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมก็จริงแต่เขาไม่ได้ไขกุญแจนะคะ
กุญแจ
ไม่ได้ไขกุญแจ
อ่า
อันนี้สมมติว่า ลูกค้าทั่วไป ที่
อยู่บ้าน
อยากได้ความสวยของทรงนี้ อยากได้ความสวยของทรงนี้แต่เป็นลิเธียม
อืม
ก็ตัวนี้เลย
ไม่จำเป็นต้องถอดแบต
ไม่จำเป็นต้องถอดแบตแต่เขาอยากได้ลิเธียม
มีบ้านอยู่แล้ว จอดที่บ้านแล้วชาร์จได้เลย
ถูก
อ๋อ
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เขาอยากได้ลิเธียม และเป็นรูปร่างหน้าตานี้ เพราะว่าหน้าจอเขาไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหน้าจอเขาค่ะ
อ่านี่ไม่เป็นไรฮะอันนี้เป็นสติกเกอร์ติดพลาสติกไว้
นี่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะสวยค่ะ
สวยเนาะ
หน้าจอเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหนี่เนี่ยนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้โหไฟ
แล้วก็กดปลั๊กเหมือนกัน แล้วก็บิดเหมือนกันเนี่ย ไฟเปลี่ยนสีด้วยนะคะ นี่ค่ะหน้าจอ
โอ้ดูดิต้องทำหน้าจอกันสมัยนี้
เนี่ย เนี่ยค่ะ ความเร็ววิ่งอยู่ประมาณเกียร์3อยู่ที่ประมาณ50เลยนะคะ
อ
อืมื
นี่
ม
ถ้า2ก็จะลดลงมานะคะ
อ๋อมีเกียร์อยู่ตรงนี้ด้วยปรับ
ใช่
speed ได้
เราจะเรียกว่าปรับ speed เนาะนี่ค่ะเห็นไหมสีไฟระยิบระยับเลยหน้าจอ
เมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะก่อนจะออกตัวคือต้องจับเบรกมัน park อยู่
Park อยู่ค่ะ
มันจะไม่วิ่ง
ข้อดีของ park คืออะไร ข้อดีของ park คือถ้าบ้านไหนมีเด็ก
อืม
บ้านไหนมีเด็ก เช่นว่า
ฮะ
มาเปิดกุญแจเล่นเนาะมาเปิดสมมติว่าเด็กมาเปิดกุญแจเล่นเนี่ย
อ่า
แล้วเขาก็บิด
ไปเลย
รถมันก็ไปเลยอันตรายเนาะบางคนอันตรายนะ
เราต้องจับเบรกเพื่อ park ก่อน
นี้ต้องกดเบรกก่อนค่ะเพื่อจะออกตัวเนาะ
กดเบรก โอ้
นี่คือข้อดี
มา สุดยอด
นะคะ
เดี๋ยวนี้เขาคิดมาหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาคิดเล็กคิดน้อยแบบว่ากลัวนู่นกลัวนี่มี
ใช่
park มีอะไรให้
อันนี้เป็น S10 อันนี้เป็น S11 นะคะ
ฮะ โอ้โหราคาต่างกันเยอะไหมฮะ
จะเป็นค่ายยี่ห้อไลออนนะคะ
ต่างกันเป็นไงราคา
แต่เป็นแบตลิเธียม ราคาต่างกัน500 บาท
500 บาทสองรุ่นนี้เนาะ
500 บาท ค่ะ
โอ้โห
500ประมาณเลยค่ะ ตัวนี้15,900ตัวนี้ 16,900 พันหนึ่งละกัน
นิดเดียวเอง อ่าโอเค
พันหนึ่งละกันค่ะ
แต่ว่าอันนี้สะดวกอันไหน15,900อันนี้
159,000 อันนี้ค่ะ อันนี้
15,900 อันนี้ดีตรงที่ว่าเราถอดแบตได้สบายหน่อยโอ้
ใช่ ใช่
อันนี้แบบว่าไม่จำเป็นต้องถอด
อันนี้ทั้งนั้นถ้ามีค่าจัดส่งก็ค่อยคุยกันอีกทีเนาะ
ฮะกรุงเทพปริมณฑลไม่มีปัญหาต่างจังหวัดเดี๋ยวแล้วแต่ขนส่ง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วแต่ขนส่งใช่ค่ะใช่
คิดตามจริงเลย อือหือนี่ แล้วไอ้พวกไอ้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยส่งได้ไหมเจ๊ไอ้พวกสามล้อใหญ่ๆไปยังไงอ่ะ
ส่ง ส่ง สามล้อเราก็ส่งขนส่งนี่แหละค่ะส่งโลจิสติก
ที่มีหลังคาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ไหนๆไปขอดูหน่อยนะฮะ
ส่งโลจิสติก
เนี่ยนะสามล้อ
เดี๋ยวนุชจะแนะนำ
สี่ล้อ
สี่ล้อก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ไอ้พวกนี้ส่งได้ด้วยเหรอ
นุชจะแนะนำสี่ล้อ
ฮะ
ส่งได้ค่ะนุชก็ส่งเหมือนกันส่งโลจิสติกนะคะส่งขนส่งขาประจำ
โอ้โหสุดยอด เขาถอดไหมฮะส่งเนี่ย
ทีนี้ ไม่ถอดค่ะไปแบบนี้เลย
หมายถึงว่าเอาลงจากรถปุ๊บลูกค้าใช้เลย
ขี่ได้เลยใช่
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ถ้าทางร้านถ้าทางร้านขนเองไปส่งเองสมมติลูกค้าอยู่เป็นพี่โหน่งเนี้ย
โอ้ขนส่งทั้งคัน เนาะ ฮะ อ่า
เราไปส่งบ้านพี่โหน่ง
อ่า
เราก็จะใช้เป็นไอ้นี้ไงคะบันไดอ่ะ
อืม
บันไดคล้ายๆขนมอเตอร์ไซค์อ่ะเราก็ใช้สองข้างก็
ฮะ
เอาเป็นแรม
เข็นลงมา
อ๋อ
ได้เลยค่ะเป็นบันไดนะคะ
ฮะ
ทีนี้ นุชจะพูดถึงสี่ล้อให้ฟังก่อนนะคะ
อ่า
สี่ล้อทำไมนุชมีหลายหลายตัวให้เห็นนะคะ
ใช่ใช่
สี่ล้อที่เห็นเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะคะไม่เหมือนกันนะคะสีเหลืองจะไม่เหมือนสีขาวและสีขาวจะไม่เหมือนสีแดง เห็นไหม
<laughs> นี่นะ
งงไหมงงไหมดูเผินๆเหมือนจะเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ใช่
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 แต่ความจริงเขาไม่เหมือนกันเลยนะคะสามคันนี้
ฮะ
นุชจะมาพูดให้ฟังเลยทีเดียวนะคะเพราะด้วยความลูกค้าว่าทำไมมันมีราคาไล่ตั้งแต่30,000กว่าไปยัน40,000กว่าด้วยซ้ำไปเนาะ
อ่า
ยกตัวอย่างสีเหลืองก่อนนะคะ รุ่นถูกสุด รุ่นถูกสุด ถูกสุดเขาเป็นยังไง เรามาดูด้านหลังกันค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คือราคาประหยัดสุดว่างั้นเถอะ
ประหยัดสุดค่ะสังเกตไหมนี่ไม่มีกุญแจ ไม่มีกุญแจหนึ่งละ
หนึ่ง ไม่ต้องล็อกกุญแจ
หนึ่งไม่มีกุญแจนะคะที่เขาตัวถูกเขาไม่ต้องมีกุญแจข้อดีของเขาคือถูกสุด
ไม่มีกุญแจล็อก ฮะ
ข้อดีคือถูกสุด
<laughs> ใช่
ถูกสุดแล้ววิธีการปรับข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือบรรทุกได้ด้วยใส่ของ
ใส่ของค่ะใส่ของนะคะใส่ของนะ
โอ้โห
แล้วก็
คิดมา
นี่ค่ะ ประหยัดสุดตัวนี้ก็จะ safe safe หน่อยก็จะแคบๆหน่อย
ฮะแคบหน่อยอ่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
แคบกว่า
แต่อย่างอื่น slow มีหมดนะคะ
ฮะ
slow มีหมด
อืมกว้างกว่า
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น
อืม
น้องสุดก็คือราคาน้องๆสุดนะ
อ่าราคาย่อมเยาสุด
ต่อไปเรามาดูราคากลางๆก่อนราคากลางๆ
ฮะ สีขาวนี้คือกลาง
เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะเหลืองขาวแดงเนาะ
ๆเนาะ เดี๋ยวติดตามดูไปก่อนนะฮะเดี๋ยวจะบอกราคาให้
แต่ ส่วนตัวนี้จะเริ่มเป็นกุญแจละ
นี่
นี่จะเริ่มเป็นกุญแจแล้วนะ
คือสามารถล็อกได้แล้ว
นี่จะเริ่มเป็นกุญแจละ เริ่มเป็นกุญแจเห็นไหมคะอันนี้ก็กุญแจอันนี้ก็กุญแจอันนี้ก็กุญแจ
ฮะ อ๋อตรงนู้นก็มีรูกุญแจก็คือล็อกตัวนี้ได้
ล็อกเราล็อกแบตด้วยกันแบตหายไงคะ
อ๋อกันแบตหาย
เพราะว่าแบตเดี๋ยวนี้ขโมยก็เริ่มรู้แล้วนะว่าแบตเอาไปขายของเก่าได้
โอ้แพง ใช่ นี่อันนี้คือต้องไขกุญแจแล้วถึงจะยกได้
ค่ะ กระบะเขาไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อยกมาอย่างนี้
กระบะไม่เหมือนกันมีแต่ไหม
อ๋อนุ้นยกทั้งเบาะใช่ไหม
ตัวนี้เขาเรียกปรับเป็นกระบะได้เห็นไหมคะอันนี้
เนี่ย
ยกแบบนี้ค่ะ
บรรทุกของได้ใส่ของได้
ใช่อันนี้ต้องยกแบบนี้
อ่า
ส่วนอันนี้ปรับแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็มีที่ล็อกด้วย
เริ่มไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ
วางของได้ไม่หาย
ถูกค่ะแล้วตัวนี้จะกว้างกว่าเนี่ยกว้างกว่า
อ่า
กว้างกว่า ตัวนี้จะกว้างกว่านะคะ
ใช่ใช่
นี่ตัวนี้จะกว้าง
นั่งสบายกว่า
นะตัวนี้แคบอันนี้แคบกว่าอันนี้กว้างกว่านะคะระยะเบาะหนึ่งเบาะสองเขาจะกว้างกว่ากัน
ฮะ อืม แบตอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยแหละคือมันเป็นเรื่องของตัวถูกและตัวแพง
อืมอันนี้คือแบ
ตะกร้าเขาก็จะเล็กกว่าอันนี้ก็จะใหญ่กว่า
ตเตอรี่อยู่ในนี้เนาะ
ใช่ค่ะแบบอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋ออันนู้นมันไม่มีที่ล็อกเนาะ
ใช่ถูกค่ะทีนี้ที่นุชบอกว่าแบตเตอรี่มีที่ล็อก
อืม มันก็ save แบตเตอรี่หน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมโอ้ก้อนใบเองเลย
นี่ค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยนะ
โอ
ก็คือมีที่เก็บแบตเตอรี่ล็อกได้แต่ตัวนี้ไม่ได้ล็อกนะคะ
้ อ๋อ
ต่อไปเป็นตัวที่สาม
อ่านี่รถไฟฟ้านะฮะ
ราคา ตัวที่สามต่างจากตัวเมื่อกี้คือแค่ตะกร้าหลังค่ะ
มีที่ปรับด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่ตะกร้าหลัง
อันนี้มันเป็นตู้ค่ะ
อลังเลย
อ่า
อันนี้เป็นตู้ค่ะตู้เขาจะแพงกว่าตะกร้าอยู่แล้วถูกไหมเพราะมันดูดีกว่านะคะ
อ่า อ๋อแล้วก็มีที่ล็อกด้วย
ใช่นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้โหนี่
แล้วก็นี่เราสามารถปรับเป็นกระบะได้เหมือนกัน
อ๋อมีตัวล็อกตรงนี้ตัวดึง
ใช่ นี่ไง ใช่แล้วเราก็ปรับเป็นกระบะได้เหมือนกันเห็นยัง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนุชถึงบอกว่า ต้องดูดีๆ 4 ล้อเหมือน 4 ล้อ
อ่า
แต่รายละเอียดเล็กน้อยเขาไม่เหมือนกันนะคะ
ดูภายนอกเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
มอเตอร์การวิ่งอะไรเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ ร้านเจ๊นุชจะบอกลูกค้าทุกอย่าง ลูกค้าจะชอบร้านเจ๊นุชตรงที่ว่า
ฮะ
ร้านเจนุชจะบอกทุกอย่าง
บอกรายละเอียดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างว่า
อืม
เอ้ยทำไมคันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3ทำไมราคามันไม่เหมือนกัน
ฮะโอ้โหนี่ฮะ
ของมันไม่เหมือนกันราคามันจึงต่างกันนะคะ
นะฮะ
4 ล้อตัวนี้นะคะ
ใช้ในหมู่บ้าน work เลย
บางยี่ห้อจะไม่มีเกียร์ slow นะคะ ยิ่งไม่มีเกียร์ slow ยิ่งถูกกว่าไปใหญ่เลยนะคะ
อ่า
อืมเกียร์ slow
แต่ทั้ง 3รุ่นนี้ตอนนี้คือมีเกียร์
อันนี้มีเกียร์
slow
slow หมด
แต่ถ้ารุ่นที่ไม่มีเกียร์ slow ก็จะถูกลงไปอีก
ถูกลงไปอีก
เพราะอะไร เพราะเกียร์ slow คำว่าเกียร์ slow ก็คือเกียร์ต่ำ
ฮะ
เอาไว้ขึ้นเนินลงเนินได้ค่ะขึ้นสะพานลงสะพานได้ดีกว่าไม่มีเกียร์
อืม
slow
อ่ามันได้แรงมากกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะ
ต่อไปเป็นรุ่นถัดมาแล้วนะ4
โอ้โหหลังคานะ
ล้อ ตอนนี้เราดูมานี่3รุ่นแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ต่อไปเป็นรุ่นที่4ละ รุ่นที่4เริ่มนั่งได้หลายคนแล้ว
ใช่หกคน
นี่
นี่หมายถึงมีเบาะข้างหลังแล้ว
เนี่ยนั่ง
ใช่มีบอกข้างหลังประมาณห้าคน
นั่งนี่ได้ อันนี้นั่งไม่ได้นะคะ
โอ้
แต่อันนี้นั่งได้
ใช่นั่งไม่ได้
เห็นใช้ตามโรงพยาบาลเยอะเลย
ใช่แต่นั่ง
หรือไม่ก็สนามกอล์ฟเนาะ
เนี่ยนั่งได้หลายคน
นั่งได้เพิ่มขึ้น
ราคามันก็จะสูงขึ้นไปกว่า
สูงขึ้นอีกหน่อยนึง
เพราะฉะนั้นที่เราพาดูเมื่อกี้คือเรียงตามลำดับราคาอยู่แล้วเนาะ
ฮะโอ้โห
เรียงตามลำดับราคานี่ค่ะ
นี่นะฮะ หลังคาก็สวยนะไฟเบอร์นะกันน้ำกันฝนได้สบาย เนี่ยขออนุญาตทำให้ดูเลยนะ
ราคาก็จะเรียงตามลำดับเลยอยู่ 35,000 37,000 35,000นะคะ
สีเหลืองนะ
35,000
35,000
ขาว 37,000สีแดง
สีขาว 37,000
39,000
39,000
สีเขียว 6 ที่นั่ง 43,000นะคะ
อ่า 43,000
ไม่แพง
ไม่แพงนะเพิ่มคน
ราคาต่างจังหวัดทักเข้ามาถามได้นะคะราคาต่างจังหวัดทักเข้ามาถามได้
แต่จริงๆไม่แพง
เนื่องจากว่ามันมีค่าส่งนะคะมีค่าส่งเนาะมีค่าส่งเพิ่มให้หน่อยนะคะ
ส่งได้หมดเนาะ โห 30,000กว่าบาทเองเนาะ ถือว่าถูกมากเนาะ
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเขาซื้อกันเป็นแสนเลยนะพวกเนี้ยรถกอล์ฟรถอะไรที่เขาบอกไปใช้ในสนามกอล์ฟใช้ที่โรงพยาบาลนะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ เราก็จะมาเฉลยราคากันเนาะ
ก็
ตามที่บอกไปแล้ว
35,000 37,000แพงกว่ากัน
39,000
อ๋อแพงกว่า 2,000เองเนาะ
35 37 39ใช่
ใช่ 35 37 39ห่างกัน
2,000 2,000
ใช่
คนละ 2,000
ถ้าเป็นผมนะ จากคันเหลืองมาคันนี้เพิ่ม4,000เอง
ใช่ค่ะ
ดูดิใต้รายละเอียดครบเลยนะ
complete เลยค่ะตัวนี้ complete แล้วก็สวยด้วย การที่เขาเป็นตู้เขาจะสวยกว่าตะกร้านะ
เนาะ มีสมาชิกถามมานิดนึงวันนี้ผมเพิ่งสะกิดใจมีผ่อนไหมพี่นุช
ผ่อน ไม่มีอะค่ะมันแบบว่า
ไม่มีนะ แล้วมีรับบัตรเครดิตอะไรไหมพี่นุช
มีค่ะ มีรับบัตรเครดิต
มีละ มีรุ่นไหนไหมฮะ
ต่อไปนุชจะพามาดู
อ่า